เอาละครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ใน map Blox Fruits กันอีกครั้งนะครับ แล้วก็พี่จะมาแจกสคริปต์ฟรีอีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Panda Hub นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับทุกคน โอเคครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพี่ก็จะกดเคลียร์นะครับ แล้วก็ทำการวางสคริปต์ลงไปเลย หลังจากนั้นนะครับก็ทำการกด execute นะครับผมมาแล้วครับผมนี่เลยทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย มันคือ Panda Hub นั่นเองนะครับผมว้าว โอเคครับผมก็สำหรับฟังก์ชันนะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ เอื้อโดนอีกแล้วเออโอเค รู้สึกว่าจะมีเอ่อคนรังแกเรานะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ โอเครีวิวต่อนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม ฟังก์ชันมันทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย มันน้อยมากเลยนะครับผม แต่เราไม่ต้องตกใจนะครับผม มันน้อยคือเขาเรียกว่ามัน auto ทำไก่ตันยังไงล่ะนะครับผม เพราะว่ามันทำหมัดอะไรให้เราอัตโนมัติด้วยนะครับผม อันนี้ทางผู้พัฒนาเขาบอกมานะ เออ นะครับ นี่ประมาณนี้เลย ต่อไปนะครับผมก็เป็น stat นะ stat ให้เราอัพเป็น melee นะครับ โอ้ มันแล้วแต่ละคนนะครับผมว่าอัพอะไรเนาะ โอ้ อะไรเนี่ยทำไมเราโดนรังแกตลอดเลยวะ คืออะไรเนี่ยทุกคนไม่ไหวแล้วนะฮะ โอเค โอเคทุกคน เดี๋ยวพี่ก็จะทำการเปิด auto farm level กันเลยนะครับ เออโอเคทำการเปิดอ่าใส่อุปกรณ์อัตโนมัตินะครับ คือใส่อาวุธนั่นแหละนะ มันก็จะเลือกเป็น melee ให้เรานะครับ แล้วก็ทำการกด start farm level ได้เลยครับทุกคน ว้าว มาแล้วครับผมทุกคน ฟาร์มไวมากๆเลย เออ ยังใจเย็นๆ ยังไม่ถึง นี่ไง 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 oh my god ทุกคนดูนี่สิครับ ฟาร์มไวมากเลยอะไวที่สุด โอ้โห โคตรเท่อะฮะ นี่ครับผมก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้เลย เออ เวียนหัวซะเหลือเกินมันเกิดอะไรขึ้นเลยเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ อือหือ ตอนนี้เราก็เล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ โอเค เออ ตอนนี้กี่นาทีแล้ววะ เอ้ย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อืม หนึ่งนาทีเองเหรอ เราพูดมาตั้งนาน โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนอ่ะ อะไรกันเลยเนี่ย report โอ้ พระเจ้าช่วย ใครก็ได้ช่วยฉันที ฉันจะโดน report แล้วอะทุกคนดูดิ มันมีคน report พี่อะฮะ โอเค อืม มันเกิดอาการ bug หรือเปล่านะครับตอนนี้ แต่ว่า เอ้ย เอ้ย ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นนาย อย่าเพิ่งทำเรา โอ้ย โอเคครับ โอ้ย เราจะโดน report ไหมเนี่ย เขาจะหมั่นไส้เรานะครับเมื่อกี้ แล้วเขาก็ทำการ เอ่อ เหมือนจะรังแกเรานะ แต่ว่าเขากระโดดขึ้นมาข้างบนไม่ได้นะครับ เออเฮ้อประมาณนี้แหละ นี่นะครับ แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ฟาร์มยาวๆไปเลย นี่ตีมัน แต่เรารู้สึกว่าตอนนี้รวมมอนมันรู้สึกแปลกๆนะ ทุกคนรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่า รวมมอนมันหายไปไหนเนี่ย เออ เดี๋ยวนะ อ๋อ ใช่ครับทุกคน มันอาจจะเขาเรียกว่ามันอาจจะไม่แสดง อ่า มอนก็ได้นะครับผม ก็คือ เออยังไงอะมันอธิบายยากนะครับผม ก็คือมันซ้อนกันนั่นแหละนะ เออ ประมาณนี้แหละ นี่ไงเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ ฟาร์มยาวๆไปเลยครับผม ว้าวเอาไว้ทำไก่ตันสบายเลยครับผมสคริปต์ตัวนี้นะฮะ เออในอนาคตเราก็ไม่รู้นะครับผมว่ามันจะเสียเงินหรือเปล่านะหรือว่าตัวนี้มันจะเป็นแค่ตัว beta แล้วก็ยังไม่ทราบนะครับโอเคก็เดี๋ยวดูกันยาวๆเลยครับผมว่าค่ายนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะฮะ เอ้ยทุกคนโคตรหล่อเท่อะฮะ ว้าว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 เวียนหัวมากเลยแฮะโอ้โห ตีไวโคตรนะฮะทุกคนเออแต่ถ้านายรวมมอนดีกว่านี้น่าจะโอเคใช่ไหม ว้าวโอเค ฟาร์มไปเรื่อยๆครับโอ้โห ไหนอะไอคนที่มันจะ report เรามันหายไปไหนแล้วทำไมมันไม่ทำไมมันไม่มาล่ะเมื่อกี้มันมีคน report เราอยู่นะ เราไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเราโหดอยู่แล้ว เออใช่ไหม ถึง report ไปแอดมินเขาก็ไม่แบนเราหรอกนะเออใช่ครับทุกคนเพราะว่าแอดมินมันไม่ทำงานเลย โอ้โห สำหรับคนบางคนนะครับผมบอกว่าเออพี่ สคริปต์มีการแบนหรือเปล่านะครับอันนี้พี่บอกไว้เลยนะครับผมว่าทุกสคริปต์ในโลกใบนี้นะครับ เออเอาจริงครับผมมันไม่มีนะครับมีแต่มโนกันไปเองเท่านั้นแหละครับทุกคน ใช่ครับผมมันไม่มีการแบนเลยนะฮะ มันอยู่ที่ว่าแอดมินจะแบนเราตอนไหนแค่นั้นเองนะครับแต่มินแต่แอดมินเขาไม่แบนไงล่ะนะครับอย่างที่บอกก็แหละ ทุกคนน่าจะรู้ดีกันใช่ไหมใครที่เล่น Blox Fruits อะแอดมินเขาเมินจะตาย ว้าวทุกคนแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ รออัปเดตนิดหนึ่งนะครับผมน่าจะโอเคกว่านี้นะครับผมสำหรับการรวมมอนของมันเอาละครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับแต่พี่ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ